วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของครัว ของคนไทยในอดีตนะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไรคำว่าในอดีตนั้นก็หมายความว่าประมาณปีพศสองพันห้าร้อยซึ่งเป็นครอบครัวของชนชั้นกลางนะครับ ไม่ใช่คนชั้นสูงอะไรมากมายนักนะครับ ก็เริ่มจากตู้กับข้าวครับ ตู้กับข้าวนี้ก็คือตู้ที่สำหรับใช้ใส่กับข้าว ด้านบนนั้นก็จะเป็นที่ใส่สำหรับอาหารที่ปรุงสุกแล้วนะครับ แล้วก็มีตะแกรงกั้นไม่ให้แมลงเข้าไป ไม่ให้แมงวันเข้าไป ไม่ให้มดเข้าไปนะฮะ และส่วนด้านล่างนั้นก็จะเป็นที่เก็บของชามนะครับ ชามที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชามหรือว่าเป็นเป็นเป็นช้อนนะครับ ในขณะเดียวกันครับด้านล่างเนี่ยครับที่เป็นขาสี่ขาเนี่ยความจริงแล้วเขาจะมี ขาตู้ก็คือเป็นภาชนะทำด้วยดินเผานะครับ ซึ่ง จะมีสองชั้น ชั้นนอกก็จะเป็นถ้วย ชั้นในก็จะเป็นถ้วยอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วรอบๆนั้นก็จะมีน้ำหล่อไว้ป้องกันไม่ให้มดไต่ขึ้นไปบนตู้กับข้าวนี้นะครับ <coughs> ส่วนชั้นล่างนี้นะครับ ก็จะใช้สำหรับวาง ถ้วยโถโอชามที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ <coughs> นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วตู้กับข้าวนั้นก็จะเป็น อุปกรณ์หรือเครื่องบ่งบอกถึงฐานะของคนคนนั้นหรือบ้านหลังนั้น ถ้าตู้กับข้าวที่เป็นลักษณะครอบครัวใหญ่ที่มีฐานะก็จะมีขยะขนาดใหญ่มากเลยครับนะครับ อาจจะยาวถึงสองเมตรนะครับ แต่นี่ก็เป็น ตู้กับข้าวของชาวนานะครับ <coughs> ของชนชั้นกลางนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปที่จะแนะนำก็คือ อันนี้ก็คือหวดนะครับ <coughs> โทษครับทำจากไม้นะครับที่ทำจากไม้ก็เป็นไม้ที่ลักษณะของกลวงอย่างนี้นะครับนะฮะแล้วก็รัดด้วยลวดให้มันเกิดความมั่นคงนะครับกลวงแล้วก็เวลาใช้งานก็มีเขาเรียกว่าซึ้งนะครับ หรือว่าเป็นลักษณะ แผ่นไม้มีรูนะครับ ใส่เข้าไปนะครับเป็นการข้างล่างนะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็เอาไปตั้งนะตั้งบนหม้อนะฮะหม้อนั้นตั้งอยู่บนเตาไฟอีกชั้นหนึ่งเมื่อเตาไฟ ให้ความร้อนแล้วทำให้น้ำในหม้อนั้นเดือดพอหม้อเดือดแล้วมันก็จะส่งไอขึ้นไปตามช่องนะฮะตามรูนี้นะครับ เข้าไปอบทำให้อาหารนี้สุกนะครับ เป็นการนึ่งนะครับ ก็สามารถนึ่งได้ทั้ง ข้าวเหนียวข้าวเจ้า แล้วรวมทั้งเป็นการนึ่งพืชผักนะผักผักนะผักที่ใช้ในการประกอบอาหารนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะที่นี้อาจจะมีฝาปิดนะครับ อันนี้ก็หวด หวดก็จะมีหลายลักษณะใช่ไหมครับ หวดที่ทำจากการใช้ไม้ไผ่สานนะครับ หรือหวดจากที่ทำจากภาชนะที่เป็นโลหะ หรืออาจจะทำจากภาชนะ ที่เป็นทำมาจากเครื่องปั้นดินเผาได้กล่าวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหวดนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆครับก็คือเขียงนะครับที่ใช้ในการหั่นนะครับ เขียงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขอนามัยของประชาชนเหมือนกันนะครับ เขียงนะครับเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เขียงที่เป็นเขียงไม้นั้น เขียงไม้นั้นอาจจะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคนะครับ แล้วก็เชื้อรา เพราะฉะนั้น ครอบครัวที่มีสุขอนามัยที่ดีนั้นเขียงนั้นก็จะต้องทำความสะอาดล้างขัดนะครับขูดนะครับเพราะขณะที่เราสับเนื้อหมูเนื้อไก่นั้น ชิ้นส่วนของเนื้อไก่เนื้อหมูนั้นจะเข้าไปอยู่ในร่องในร่องของไม้แล้วก่อให้เกิดเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเพราะนั้นต้องขัดต้องไปตากแดดนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากเลยนะครับที่จะเป็นตัวแพร่เชื้อโรคเพราะปกติแล้วเขียงมันจะไม่ถูกความร้อนและบางครั้งเราก็ เอาใช้เขียงเนี่ยครับสับหรือหั่นของสดหรือ รวมทั้งการหักโทษครับการหั่นผักพืชผักผลไม้ก็ใช้เขียงเดียวกันอันนี้ต้องระวังนะครับที่เห็นต่อไปนี้ก็คือเป็นลักษณะของอ่าคล้ายๆกับอ่ากระชอนนะครับมีด้ามนะครับแล้วก็มีรูพรุนใช้สำหรับตักสิ่งของที่จะตักเฉพาะเนื้อขึ้นมาและให้น้ำมันหยดลงออกจากตรงรูนี้ไปนะครับนะเป็นคล้ายๆก็เรียกกระจ่าก็ได้นะครับ เช่นการตักขนมบางชนิดเช่นลอดช่อง ลอดช่องนั้นก็คือแป้งใช่ไหมครับที่เป็นตัวเขียวๆนะครับนะครับก็แช่อยู่ในน้ำเวลาจะตักขึ้นมาแล้วก็จะตักเฉพาะตัวลอดช่องขึ้นมาแล้วมาใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำหวานเพราะฉะนั้นลอดช่องต้องลอยอยู่ในน้ำการที่เราจะเอาช้อนไปตักลอดช่องทีละตัวนั้นมันช้าก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ตักขึ้นมาน้ำก็จะหลุดออกนะครับรั่วลงไปข้างล่างแล้วก็จะตัวตัวตัวเนื้อตัวตัวช่องนะครับก็เทออกหรือจะตักผักก็ได้ครับอะไรก็ได้ครับที่มีขนาดเล็กนะครับก็ใช้ตัวนี้ในการตักนะครับ อันดับต่อไปนะครับที่ผมจะได้นำเสนอก็คือเตาไฟนะครับ เตาไฟในในอันนี้เป็นเตาไฟที่ประยุกต์ขึ้นมานะครับทำจากซีเมนต์นะครับก็เป็นเตาไฟที่ค่อนข้างจะประหยัดพลังงาน ด้านบนนะครับก็จะเป็น เตานะครับที่มีฟืนใส่อยู่นะครับแล้วก็มีสามเส้าสำหรับตั้งภาชนะ ส่วนด้านล่างนั้นนะครับก็จะเป็นที่สำหรับขี้เถ้าร่วงลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูพุนๆเหมือนกันนะครับเนี่ยรูพุนๆนะครับรูพุนๆนะเวลาเราติดไฟ อาจจะใช้เศษไม้หรืออะไรก็ตามแล้วก็ใส่ฟืนเข้าไปนะครับ อากาศก็จะเข้าทางด้านนี้และเข้าทางด้านล่างนะด้านล่าง อากาศที่มีออกซิเจนก็จะไหลเข้าไปแล้วก็ลอยตัวขึ้นสู่เรื่องสูงนะครับ ขณะเดียวกันไม้เนี่ยที่มันเผาเรียบร้อยแล้วมันจะมีขี้เถ้าก็จะหล่นลงตรงรูนะตรงรู รูลมกรอยู่ข้างล่างนี้นะครับก็เป็นขี้เถ้าไม้ขณะที่ไฟกำลังลุกอยู่นั้นเราก็เอากระทะขึ้นไปวางนะครับแล้วก็อาจจะปรุงปรุงอาหารไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตะหลิวแต่เป็นตะหลิวที่ทำจากกะลามะพร้าวนะครับและด้ามเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ครับตะหลิวพวกนี้ต้องระวังครับถ้าใช้ระวางไว้อย่างนี้แล้วไฟมันจะลามออกมาข้างนอกแล้วทำให้ตะหลิวนั้นไหม้ได้ สำหรับถ่าน หรือว่าขี้เถ้าที่อยู่ใต้นี้นะครับจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับในอดีตนั้นเขาทำสบู่โดยใช้ขี้เถ้านี้แหละครับเอาไปละลายน้ำนะครับ <coughs> แช่ละลายน้ำแล้วก็ รินน้ำออกมาครับพอรินน้ำออกมาแล้วเอาไปผสมกับไขมันเช่นไขมันวัวมันก็ได้สบู่นะครับสบู่ถ้าเติมโซดาไฟลงไปหน่อยก็จะเป็นสบู่ที่มีฤทธิ์ในการกัดนะครับนะฮะก็เป็นสบู่กรดนะครับนะฮะ นี่ก็คือคุณสมบัติของขี้เถ้า นะครับชาวบ้านเขาทำสบู่จากการใช้ขี้เถ้านี่แหละครับกับไขไขไขสัตว์นะครับในการชำระล้างสิ่งของนะครับขณะเดียวกันนะครับ <coughs> ขี้เถ้านั้นก็มีฤทธิ์เป็นด่าง ท่านเคยเห็นนะครับเวลาท่านไปทานเย็นตาโฟที่เขามีปลาหมึกแล้วก็ตัวมันพองๆนะครับ ปลาหมึกนั้นปกติแล้วก็ตัวแบนๆใช่ไหมครับใหญ่ๆแบนๆแล้วเขาก็จะเอามาแช่น้ำขี้เถ้าก็คือเอาขี้เถ้านั้นมาละลายน้ำนะครับ ให้เกิดเป็นน้ำด่างแล้วเอาปลาหมึกเนี่ยลงไปแช่ปลาหมึกเมื่อโดนน้ำด่างแล้วมันจะพองปริมาณเนื้อมันก็จะพองขึ้นแล้วไปหั่นมันก็เป็นชิ้นๆจากที่มันบางๆมันก็พองเหตุที่มันพองก็ใช้น้ำนี่แหละครับน้ำด่างนี่ครับจากขี้เถ้านี้นะครับ อันดับต่อไปก็คือที่เห็นอยู่นี่คือเป็นกระปุกเล็กๆนะครับ กระปุกเล็กนี้มีไว้ทำไมครับเขาเรียกว่าเป็นที่ดักถ่านก็หมายความว่าเมื่อเราใช้ฟืน หรือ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 ฟืนหรือว่าเป็นถ่านเราเราเลิกปรุงอาหารแล้ว เราปล่อยให้มันลุกต่อไปมันก็สิ้นเปลืองพลังงานเขาก็ใช้คีมนะครับที่เป็นเหล็กนะครับคีบเอาถ่านใส่ไปในนี้นะครับพอถ่านใส่ไปนี้เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีภาชนะนะครับก็จะง่ายๆครับเอากะลาหรือเอาอะไรก็ได้ปิดไว้ ถ่านอยู่ในนี้ใช่ไหมครับมาปิดเอาไว้ พอปิดเอาไปเสร็จนะครับมันก็ไม่มีอากาศเข้าออกซิเจนมันเข้าไม่ได้ถ่านมันก็ดับ นะฮะพอถ่านดับเสร็จแล้วมื้อต่อมาที่เขาจะใช้ถ่านเขาก็เปิดแล้วก็ยังมีถ่านอยู่ใช่ไหมครับก็คีบถ่านนี่ครับเอามาใส่เตาไฟหรือแม้กระทั่ง ฟืนที่เป็นท่อนๆนี้นะครับนะฮะ เขาก็จะใส่มะใส่ไปในนี้นะครับมันก็ดับได้นะครับนะครับมันก็ไม่มีออกซิเจนเพราะอะไรครับเพราะว่าขณะที่ ไอ้ฟืนนี้ติดติดเป็นถ่านคุๆอยู่นะครับมันก็เกิดควันพอเราแหย่เข้าไปในนี้ปุ๊บนะครับควันก็จะคุ้งอยู่ใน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 กระเป๋าของ ของของของ ของอ่างนี้นะครับโถใบนี้นะครับมันก็ทำให้ออกซิเจนไม่มีมันก็ดับไปโดยอัตโนมัติของมันนะครับก็เป็นการประหยัดพลังงานได้อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ กระปุกนะครับหรือว่าที่สำหรับดักถ่านนะครับ อันดับต่อมาครับก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นชาวบ้านชาวบ้านหน่อยนะครับก็คือครกนะครับ ครกนี่ครับทำด้วยไม้แล้วก็สากสากนี้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าต้องใช้ตำ ครกพวกนี้นะครับเวลาใช้ตำเนี่ยจะใช้ตำสิ่งที่มันไม่แข็งนักนะครับเช่นหัวหอมกระเทียมที่เป็นพืชนะครับแต่ถ้าใช้ในการ ตำพริกนะครับตำน้ำพริกหรือว่าตำสิ่งที่มันแข็งๆต้องใช้ครกหินนะครับพริกทงพริกไทยต้องใช้ครกหินเพราะว่าพริกไทยเม็ดมันแข็งใช้ครกนี้ตำแล้วเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดนะครับอาจจะตำปลาลงปลาร้าอะไรพวกนี้ก็ใช้ครกทั่วๆไปนะครับเป็นการผสมปนเปกันนะครับ ชิ้นส่วนต่อไปนะครับอ่าโทษครับอ่าอุปกรณ์ต่อไปที่จะได้อธิบายให้ฟังก็คือ โถใบนี้นะครับ โถใบนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับนะฮะเครื่องชูเครื่องใช้ในการที่จะเก็บนะเก็บอะไรบ้างครับ หนึ่งเกลือครับเกลือเป็นเม็ดเม็ดเกลือสมุทรที่เป็นเม็ดเม็ดนะครับที่ทำนาเกลือที่สมุทรสาครเป็นเกลือทะเล นะครับไม่ใช่เกลือสินเธาว์นะครับ เก็บเกลือนะครับอีกอย่างก็คือเก็บ มะขามมะขามเปรี้ยวนะครับมะขามเปรี้ยว นะครับก็คือเลยฤดูการทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พอทำนาเสร็จชาวบ้านเขานวดข้าวเสร็จแล้ว ต้นมะขามที่อยู่บริเวณข้างๆลานนวดข้าวหรือในพื้นที่ของชาวนานั้นก็ออกฝักออกฝักก็ตั้งแต่สมัยมันเป็นหน้าฝนตอนหน้าฝนออกฝักมาพอหน้า หน้าหนาวนะครับจะกระทบหน้าแล้ง มะขามที่จะแก่ นะชาวนาก็จะปีนขึ้นบนต้นมะขามแล้วเขย่าใช้แรงเขย่าที่กิ่ง ไอ้ฝักมะขามที่มันแก่แล้วก็ร่วงหล่นลงมาข้างล่างเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ แล้วก็เก็บมานะครับเก็บมาเสร็จแล้วก็เอามือเนี่ยแกะเปลือกออกก็จะเหลือแต่ฝักมะขามข้างในแต่มันยังมีเม็ดอยู่นะครับเขาก็เอาทั้ง ทั้งทั้งทั้งฝักนะที่มีเม็ดอยู่นะเอามาเก็บไว้ใน ในไหนี้นะครับหรือบางครั้งเขาจะเอาปลายมีดนะครับเขี่ยประกัดเอาเม็ดออกก็เหลือแต่เนื้อมะขามแล้วก็มัดเป็นก้อนๆเขาเรียกว่าอ่าปั้นมะขามเปียกเป็นก้อนๆแล้วใส่เอาไว้ในนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาเอาไว้นะครับ มะขามนั้นมันจะมีลักษณะของแห้งมันจะไม่ค่อยไม่เสียครับแต่มันจะเป็นลาเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานมันก็อยู่ประมาณหนึ่งปีนะครับแต่ถ้าเป็นเกลือนะที่ผมพูดเมื่อกี้นี้นะครับเป็นเกลือนั้นไม่เน่าไม่เสียเกลือไม่เน่าไม่เสียก็จะมีไหอะไรครับ ไห ไหมะขามเปียก ไห เกลือนะครับแล้วก็ไหน้ำปลาไหน้ำปลาจะอยู่ข้างล่างนะครับเป็นข้างล่างจะมืดหน่อยนะครับก็จะเป็นไหไหใหญ่ๆแล้วก็ใส่น้ำปลามีภาชนะที่ปิดค่อนข้างมิดชิดป้องกันแมลงลงไปตอมมันจะเกิดหนอนได้นะครับแล้วใบในนี่ครับก็เป็นไหปลาร้านะครับไหปลาร้า ไหปลาร้าจะมีปีกนะครับเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้อ่ามดเข้าไปเดี๋ยวจะอธิบายชัดอีกทีนึงครับเรื่องไหปลาร้านะครับอันดับต่อมาก็คือ อุปกรณ์ที่เรียกว่านะที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาเป็นเตาขนาดเล็กใช่ไหมครับ เตาขนาดเล็กแล้วก็มีหม้อนะครับหม้อแล้วก็มีฝาปิดนะครับแล้วก็มีการใช้ใช้ถ่านนะครับ สมัยนี้ก็นำมาใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วในการ ขายอาหารตามร้านอาหารตามสั่งนะครับหรืออาจจะเป็นหม้อพวกนี้นะครับก็เป็นหลักการเดียวกันนะครับก็เป็นเตาแล้วก็มีหม้ออยู่ด้านบนนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็ครับก็คือ ที่เห็นอยู่นี่คือทัพพีใช่ไหมครับที่เรียกว่ากระจาใช้การตักครับตักแกงตักผักนะครับเห็นนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับถูกใช้มาจนกระทั่งมันมันสึกแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่ของทำไว้สำหรับ โชว์นะครับแต่เป็นของที่ใช้จริงๆนะครับ ตัวกระจานี่ก็ทำด้วยกะลามะพร้าวแล้วใช้ด้ามที่เป็นไม้นะครับมี สวดทรงที่เหมาะในการใช้ในการจับนะครับแล้วก็ใช้ในการตักนะครับที่มีหลายรูปแบบนะครับ กระจาบสำหรับตักข้าวก็มีตักแกงก็มี พวกนี้ต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับนี่ก็เป็นชุดๆของมันนะครับนะฮะตรงนี้นะครับเอาล่ะครับ ในครัวเรือนชิ้นต่อไปที่จะให้ดูก็คือตัวบนครับนะฮะ ถ้าจะเห็นนิดนึงว่ามันเป็นไม้แล้วมีกะลามะพร้าวมันทะลุอันนี้มันชำรุดแล้วนะครับแล้วมันก็มีรูรูรูอยู่ รูใหญ่ๆตรงกลางนั้นมันชำรุดมันเสียหายนะครับ เขาก็หงายมันขึ้นมาพอนึกออกไหมครับหงายขึ้นมาแล้วเอา หูของกระดานทั้งสองข้างที่มันยาวๆไปเนี่ยพาดบนบนปากอ่างหรือปากหม้อ แล้วจากนั้นก็เทเทแป้งลอดช่องหรือขนมปักกิมนะครับ ลงไปใน กะโหลกนี้ นะครับกะโหลกนี้แล้วก็จากนั้นครับแป้งนั้นมันก็จะไหลออกจากรู พอไหลจากรูไปได้ระยะหนึ่งมันก็จะขาดมันก็จะยาวประมาณสักแค่นิ้วก้อยนะครับแล้วขาดเป็นตัวยาวๆเป็นตัวยาวๆยาวๆลงมานะครับในขณะที่เขาเอาแป้งลงไปเทในกะโหลกนั้นแป้งยังอุ่นอยู่นะครับยังอุ่นอยู่ แต่ข้างล่างนั้นนะฮะที่เป็นหม้อที่รองรับนะฮะ ลอดช่องนั้นมันจะเย็นเป็นน้ำธรรมดาน้ำสะอาด ในขณะที่แป้งนั้นมันลอดจากรูนี้มาแล้วแล้ว มันมาโดนความเย็นนะฮะมันก็จะกลับจับตัวกันเป็นตัวนะเป็นชิ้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 นนะครับเป็นตัวตัวปลายหัวท้ายเรียวๆนะครับก็เป็นลักษณะของลอดช่องนะครับลอดช่องไทยนะครับอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ